ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ก็นั่งรถนะครับความเร็วสูงนะครับ รถไฟความเร็วสูงของเมืองจีนนะครับ จากฉางชานะครับมณฑลหูหนานนะครับ มาที่เมืองอู่ฮั่น อยู่ริมแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ หรือแม่น้ำภาษาจีนเขาเรียกว่าฉางเจียงนะครับ ก็ในช่วงหน้าหนาวพอดี นี่คือตัวอย่าง รถของรถไฟความเร็วสูงของจีนนะครับ แล้วก็สถานีนี้คืออู่ฮั่นจ้านนะครับ ก็คือสถานีรถไฟ อู่ฮั่นนะครับ ก็เป็น สถานีที่ใหญ่มากแล้วก็ทันสมัยมากครับ ใครไปถึงใครนั่งรถไฟเมืองจีนเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะรถไฟที่เป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ พอไปถึงสถานีเนี่ยแต่ละสถานีเนี่ยจะไม่แทบไม่ต่างอะไรกับ สนามบินนะครับ เหมือนกับสนามบินนะครับ มีโซนเข้าออกนะครับ มีชานชาลาก็เหมือนกับเกตของตามสนามบินนี่ครับ ทางลงนะครับ จากตัวรถไฟก็ต้องมาลงที่ทางลงต่อนะครับ ด้านนี้เป็นด้าน หัวของรถไฟนะครับ ที่เข้ามาที่สถานี สถานีที่อู่ฮั่นเนี่ยอยู่ตรงกลางประเทศของจีนพอดีนะครับ เป็นจุดเชื่อมโยงหลักนะครับ สามจุดนะครับ ก็คือ กวางโจวนะครับ กวางโจวหรือกวางเจานะครับ อยู่ทางตอนใต้มณฑลกวางตุ้งอยู่ ใกล้ๆฮ่องกงนะครับ อันนั้นเป็นด้านใต้นะครับ แล้วก็ผ่านมาฉางซานะครับมณฑลหูหนาน แล้วก็ขึ้นมาที่อู่ฮั่นนะฮะ ก็อยู่ตรงกลางประเทศพอดี แล้วเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อไปยังเป่ยจิงนะครับ หรือว่าเมือง ปักกิ่งนะครับ ทางด้านเหนือของจีนนะครับ ที่มีระบบรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเชื่อมโยงทั่วประเทศ สถานีนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อประมาณ สี่ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ ปีศูนย์เก้านะฮะ ปีสองห้าศูนย์เก้านะครับ หลังจากลงมาจากตัวชานชาลาแล้วก็ลงบันไดเลื่อนมานะครับ จากตรงนี้เนี่ยก็เดินต่อนะครับ อากาศกำลังหนาวนะครับ เห็นสังเกตผู้โดยสารคนอื่นคนจีนที่เขาเดินลงไปเนี่ย แต่งชุดหนาวเต็มยศนะฮะ ดูครับตัวอาคารเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็อาจจะหลงเอาง่ายๆ แต่ว่ายังดีว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีป้ายที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยกำกับไว้ด้วย หรือไม่งั้นก็มีป้ายที่เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ พอจะดูออก ครับ รวมทั้ง ก็มี เจ้าหน้าที่จีนเนี่ยที่พอพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่ละหน่วยงานก็อาจจะมีอยู่ตามจำนวนนะครับ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ไม่ใช่เจอคนที่ พูดอังกฤษไม่ได้เลยเหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ถ้าใครเรียนรู้ภาษาจีนนะครับหัดพูดภาษาจีนไปนิดหน่อยเนี่ยก็จะคล่องตัวขึ้นเยอะนะครับ จริงๆคนไทยเรียนภาษาจีนเนี่ยไม่ยากหรอก ด้านนู้นนะครับ เดินไปสุดนู่นนะครับ นี่คือตรงนู้นนะคือประตูทางออกนะครับ อาคารเนี่ยสวยงามมากออกแบบ เป็นสถานีรถไฟที่ดูไม่เหมือนทางรถไฟนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นตัว รองรับน้ำหนักรถไฟที่วิ่งเข้ามานะครับ เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นเสาเป็นอะไรเงี้ย ด้านล่างเนี่ยเป็นเวิ้ง ใหญ่นะครับ เป็นเหมือนถ้ำขนาดใหญ่นะ แล้วก็ด้านนู้นที่เห็นไกลๆคือประตูทางออก นี้ไปเมืองจีนก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ตามสถานีแต่ละแห่งหรือว่าสนามบินหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยส่วนมากก็จะสร้างไว้ใหญ่โตเพราะว่ารองรับจำนวนคนเดินทางนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าเทศกาลเนี่ยการเดินทางจะเยอะมากครับ เยอะแบบ เยอะเรียกว่าแบบ เวลาเขาขายตั๋วเนี่ยเขาต้องขายตั๋วแบบเปิดสนามฟุตบอลใหญ่ๆแล้วก็ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะเคาน์เตอร์ขายตั๋วนะครับ เพื่อรองรับอย่างช่วงตรุษจีนช่วงปีใหม่ช่วงวันหยุดวันแรงงานนะครับหนึ่งพฤษภาหรือว่าวันชาติจีนหนึ่งตุลาคมนะฮะช่วงช่วงเวลาพวกนี้ก็ไม่ควรเดินทางไปเมืองจีนแต่ว่าถ้าไปไม่ตรงช่วงที่คนเที่ยวเยอะอย่างเงี้ยสถานีก็จะเวิ้งว้างอย่างเงี้ยครับใหญ่โตมากครับ แบบใหญ่จนมองหาทางออกไม่ไม่เจอครับคือไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะออกทางไหนนะฮะ นี่ออกมาด้านนอกครับก็จะมี รถ ก็มีรถบริการเหมือนกันนะครับที่ไปตามที่ต่างๆก็บรรยากาศครับสถานี รถไฟความเร็วสูงเมืองจีนนะครับ